สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะพี่นา The Hero นะครับก็จะมีตัวนี้มาให้ดูนะครับ เป็นเลโก้นะครับ เป็นงานของจีนนะครับ จากค่าย น่าจะเป็น เอส แซด นะ เท่าที่ดูตัวโลโก้นะครับ เอส แซด ตัวนี้เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ เป็นเอ่อ Hall of Armor นะครับของ Iron Man นั่นเองนะครับ เป็นฉากในโรงเก็บชุดเกราะของ Iron Man นั่นเองนะครับผมอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดู แพ็กเกจกันก่อนนะ ดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องมันจะใหญ่มากเลยนะครับ กล่องก็จะมีสัญลักษณ์ของ ยี่ห้อของยี่ห้อนี้นะครับ เอส แซด นะ เอส แซด หรือ เอส วาย ก็ไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะเขียนคำว่า Hero Assemble นะครับผม ก็จะมีแพ็กเกจ กล่องต่างๆ ก็จะมี ตัวรูปของตัวเลโก้นะนะครับ ประมาณนี้ artwork ก็สวยดีนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะบอกนะครับว่า ในแพ็คนี้นะครับมันจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีบอกว่าได้ Outrider นะครับสองตัวนะครับ Iron Man Mark หนึ่ง Mark ห้า Mark สิบเอ็ด แล้วก็ Mark ห้าสิบ นะครับ อ่าก็ด้านบนก็จะมีอังกอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ด้านข้างเนี่ยก็จะมีพวก Avenger นะครับ Avenger Endgame นะแล้วก็เนี่ย ด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็เขาก็สามารถจัดฉากได้แบบข้างหน้ากับแบบด้านหลังอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า Hall of Armor นั่นเองนะครับ อ่าส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นรูปอังกอร์นะครับผม กล่องใหญ่มากๆนะครับกล่องใหญ่มากๆอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยว่าอ่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมไป อ่าโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นถุงที่แกะออกมานะครับ ของเยอะมากนะครับเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆเยอะมากๆเลยนะครับตั้งไม่รู้กี่ถุงไม่รู้หนึ่งสอง เดี๋ยวก่อนดูก่อนดูเลยดีกว่า ดูมาเลยอ่า มีทั้งหมดอยู่ อ่า สามหนึ่งสองสาม สี่ถุงใหญ่ๆนะครับสี่ถุงใหญ่ๆนะฮะด้านในก็จะเป็นคู่มือที่เป็นเล่มแบบนี้นะครับ อ่าเล่มแบบนี้ก็จะมีคู่มือบอกวิธีการประกอบอะไรเงี้ยนะ ด้านในประมาณนี้นะครับ อืม ใหญ่มากกล่องใหญ่มากนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับก็จะมีสติกเกอร์เหมือนกันนะครับไว้ เป็นรูปแบบของสติกเกอร์โฮโลแกรมไว้ติดที่ ตู้เก็บ หุ่นตู้เก็บชุดนะครับชุด Iron Man นั่นเองนะครับประมาณนี้นะโอเค เดี๋ยวเราไปประกอบนะครับไปต่อไอ้ชุดใหญ่นี้กันเลยนะน่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับไป ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ต่อเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ ก็ค่อนข้างชิ้นส่วนเยอะเหมือนกันนะ แล้วมาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับชุดนี้ ก็หลักๆก็จะมีอันนี้นะฮะที่เป็น Hall of Armor นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว ไอกอ นะครับ Mark สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับมีจุดขยับ เพียบเลยนะฮะแต่ตัวนี้ก็สามารถ เเปิด เอา Iron Man เข้าไปเล่นในนี้ได้นะครับผม เหมือนกับว่าเออเอาเข้าไปขับ อยู่ในตัวชุด Mark สิบเอ็ด นี้นะเข้าไปเล่นในนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ดูคร่าวๆเนาะ โดยรวมนะครับงานก็ค่อนข้างดีนะครับสำหรับงานจีนตัวนี้นะครับ ก็มาตรฐานก็ อาจจะไม่เท่าเลโก้นะแต่ก็พอเล่นได้นะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่เก็บสายนี้นะครับผม ก็จะมีตัวไอกอนนะครับผมแล้วก็ชุด Mark ต่างๆนะครับที่เป็น ตู้เก็บ ตู้เก็บหุ่นตู้เก็บชุดเกราะนะครับผมตัวนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ อลังการนะครับอลังการแล้วก็ด้วยราคาเท่านี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ถ้าใคร ชอบเลโก้นะครับอยากจะเก็บสะสมเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผมก็ผมก็จะไม่บอกราคานะแต่ว่าจะบอกว่าราคาเนี่ยมันมันไม่แพงนะครับถูกๆนะอันนี้นะครับ แล้วอันที่ชอบอย่างหนึ่งนะครับของเซตนี้นะครับผมก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ Hall of Hall of Armor นี้นะครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวหมุนให้ดูด้านหลังนะครับ ตัว ตู้เนี่ยก็สามารถต่อกันได้ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้า Iron Man มีกี่ชุดกี่ไม้เนี่ยก็สามารถต่อไปได้เรื่อยๆอ่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับไอ้ที่เป็นแผงสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นแผ่นโฮโลแกรมนะครับสำหรับชุด Mark ต่างๆนะครับเอออันนี้สวยนะ ทำได้ดีนะครับด้านหลังก็จะเป็น clear part ใสๆนะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ใช้เวลาต่อพักใหญ่นะครับผมประมาณ น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนี่แหละประมาณนี้นะครับผม โอเค อ่าโอเคถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็เดี๋ยวลองไปหามาเก็บกันดูนะถ้าสมมติใครชอบนะครับ ก็อันนี้ผมก็เรียกว่าเลโก้นะ <laughs> ถ้าทรงๆนี้ผมเรียกว่าเลโก้หมดนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ